สวัสดีครับผมInfinity RC นะครับ คลิปนี้มารีวิวรถแมคโครบังคับสเกล 1:14 VOLVO นะครับ เป็น EC 160E โลหะทั้งคันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่ง สับ control นะครับ ให้ทางเราสับ control การควบคุมของชุดแขนใหม่ ปกติ ตัวนี้จะเป็นการควบคุมโดยใช้ control แบบ Caterpillar หรือเป็น control แบบสากลนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าให้ปรับแต่งเป็น control แบบโคมัสุ นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับ stick ตัวนี้ นะครับ จะเป็นการควบคุมของชุด arm นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ส่วนซ้ายขวาก็คือการสวิงของเอวของตัวรถนะครับ สติ๊กฝั่งนี้นะครับ เป็นการยกบูมปกติขึ้นลงนะครับ ขึ้นลง บุ้งกีเข้าออกนะครับ ส่วน stick ที่เราได้ปรับแต่งแล้วนะครับ เวลาโยกขึ้น นะครับ ก็จะเป็นสวิงเอว นี่นะครับ ดันลง เป็นสวิงเอวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนตัว arm นะครับ ตัว arm เราจะดันข้างออกนะครับ ดันข้างเข้า ดันข้างออก นะครับ แทนการควบคุมเอว ของตัวรถ standard จากของเดิมนะครับ อันนี้เราปรับแต่งใหม่ กดเข้านะครับ กดออก กดเข้า กดออก นะครับ control แบบนี้เป็น control ของโคมัสุนะครับ พอดีลูกค้าถนัด control แบบนี้นะครับ เลยให้ทางเราปรับแต่งใหม่ แต่ก็จะขับยากนิดนึงถ้า คนยังไม่เคยขับนะครับ อย่างคนเคยขับเขาก็จะชินกับระบบนี้นะครับ ส่วนตัวเดินก็จะเหมือนปกตินะครับ เป็นปกติ จะเห็นว่าจะเดินเร็วไปนิดนึงนะครับ ให้ปรับวอลลุ่ม ด้านฝั่งริมสุดปรับลงนะครับ ลงจนสุด นะครับ แล้วก็มา เลื่อนดูอีกที นะครับรถก็จะช้าลง เร่งขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับ อีกนิดนึง โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสั่งซื้อนะครับ ราคา 17,900 บาทนะครับ พร้อมเล่นทุกอย่างนะครับรวมแบตเตอรี่ทั้งหมด ราคา 17,900 บาทนะครับ 17,900 บาท สนใจติดต่อสั่งซื้อนะครับ 0618044186 หรือว่าเมมสแกนไลน์ QR Code ด้านหน้าจอเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ 17,900 บาทนะครับ ขอบคุณครับ